สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ทั้งหลายครับผมเพื่อน ทุกทั่วโลกเลยพี่น้อง วันนี้ ได้ หมูย่างกับเนื้อย่าง ก็จะมีน้ำตกหมูมานำพี่น้อง หลายเมนูแน่เนาะแต่ว่าจะมีทั้งหมูทั้งเนื้อ เนื้อกะทิย่างพ่อเพิ่มๆนี่แหละ อยู่น้ำกันใส่เทในน้ำกันเลยพี่น้อง มีแก้วมานำ ผักกาดขาว ผักคือเก่าถาด เดิมประจำช่อง มันนี่ก็จะมีข้าวสวยมานำพี่น้อง เพราะว่าข้าวเหนียวบ่หลาย บ่ว่ากัน มาแซ่บๆนำกันนะครับ ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม เฮียซัดไปแล้ว ว่าแก่ข้าวไปก่อนหน้านี้แล้วพี่น้องมา น้ำตกหมู แม่บ้านเฮ็ด มันเป็นผู้เฮ็ดน้ำตกแล้วก็เป็นผู้ย่างเนื้อย่างหมู ผมเป็นผู้กิน พาอยู่บ้านคือเก่าพี่น้องข้างล่างมองเฮ็ดงานนี่แหละ บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ยังไปใจบ่ทันไหนครับ ยังบ่ทันได้ผ่านกฎเกณฑ์เขาอยู่ สู้ต่อไป มาพี่น้องมา บางคนน้องนงเพิ่นก็บอกว่าคือบ่ ออกไปถ่ายอยู่ข้างนอกบางคืนเนี่ยมันก็ ข้างนอกก็ มีแต่รถพี่น้องเอ้ยมันอยู่ในกรุงเทพเนาะปริมณฑล มันบ่ได้อยู่บ้านนอก อายุบ้านนอกก็สิใครอยู่ แต่อยู่ในเมือง ตามเมืองละ กินแล้วก็อยากแข่งพี่น้องเอ้ย กินน้ำไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปแก้วนี่ละมาว่ากัน กินไปน้ำทั้งน้ำ ปะนะทั้งมะนะปะนะก็มี ก็ฝากติดตามคือเก่าแล้วพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนก็ได้ ช่องปรีชาพากินพาทำครับ แซ่บๆนำกัน เนื้อย่างหมูย่างมีทั้งเนื้อทั้งหมูพี่น้อง เนื้อย่างหมูย่างจิ้มแจ่วใส่ปลาแดกคือเก่า เอาเนื้อสิเบิดก็เลยเอาข้าวเจ้าขึ้นมาน้ำ ย่านบ่อิ่ม สองเมนูสองเข่าเลย แดงแดงแดงมันหวาน ข้าวเหนียวเจอข้าวเจ้าแล้วกันเมนูนี้ มาหน่อยพ่อพี่น้อง ข้าวเหนียวบนหลายแล้ว แซ่บๆนำกันครับ ในประเทศต่างประเทศก็ดี ไทยลาวเขมร กัมพูชา เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อังกฤษฝรั่งเศสทุกประเทศแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่อง เพื่อนร่วมช่องกันนะครับผม และ เอฟ ซี ทั้งหลายขอบคุณขอบคุณหลายๆอีกครั้ง อืมมีแมงวันมานำ แต่ว่าบ่หลายครับมื้อนี้ เป็นอยู่ตัวหนึ่งนี่แหละ เป็นคลิปแรกที่เอาข้าวเจ้าข้าวสวยมาลงน้ำมัน ผสมกับข้าวเหนียว แซ่บด้วยกัน สวยร้อนๆ ว่ามันกินจากข้าวเหนียวเป็นแล้วครับ ข้าวสวยก็กินเป็น ใส่สวยพอดีเลย เข้าใจมือยุบเนี่ยอันนี้ตักเข่ากับบาวากันนะพี่น้อง ว่ามือมันสำคัญอยู่ละ จังได๋ก็ต้องใส่มือกินอยู่ละ ไม่ต้องถึงไม้ตะเกียบหรอกนะพี่น้อง อ่ะมาว่ากัน หมูเนื้อ ลงท้อง พร้อมกับข้าวสวย จิ้มแจ่วด้วยแจ่วปลาร้า ยุบใส่มือยุบเลยพี่น้องเด้อ ใส่จอนตักกันมานี่มันก็คือยัง จะร่นถ้วยถ้วยหน่อย ไปเมื่อกิน ครับ แซ่บอีก ที่บอกให้ มือหืม น้ำตกหมูลงท้อง พร้อมกับข้าวสวย มันร้อน อืม แล้วก็มี มี เอฟ ซี ถามมาคือกันมาเป็นแบบนี้มันก็โอเคพี่น้อง กรอบๆมันกรอบแค่รับตัวไรกรอบ มันจะกรอบกว่าเดริสพุ่นน่ะ เดริสมันจะออก หนุ่มๆกว่ากันใส่หัวใจเข่าเออ ตัวนี้จะกรอบกว่า กรุบกรุบกรุบ มันหวานกรุบกรุบ เดริสก็ดีสวยงามสีแดง เนื้อข้างในขาวๆ คล้ายๆหัวไชเท้า ก็ฝากติดตามเมื่อเก่าพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายทุกผู้ทุกคน ขอบคุณขอบคุณหลายๆคือเก่า ที่ให้การสนับสนุน ด้วยดีมาตลอด ก็จะได้เก็บคลิปกินให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อ้าวช่วยต่อ ยุบไปเลยใส่มือไปนะเนาะพี่น้องเนาะ มือนี่แหละ ถ้าบ่มีมือมันยุบบ่ได้มีมือก็ดีแล้วพี่น้องอ่ะช่วย ก็ กล่องด้วยกันเนาะ เหลือหลายพี่น้อง พี่น้องไม่กินไรละ เอาให้บดพี่น้อง ใส่ก่อนชงจังหน่อย ก่อนจะจบคลิป ธรรมดาก็ใส่ซ่อนนะพี่น้องให้มันดู สนุกสนานไปเนาะมาว่ากัน แต่พอแตกเหี่ยแตกเหี่ยแตนนะพี่น้องนะ เนื้อสัตว์ เมนู หมูย่างเนื้อย่าง พร้อมน้ำตกหมู แซ่บพี่น้อง ครับผมคลิปนี้ก็สิฝากไว้จำนี่แหละครับฝากติดตามเพื่อเขาแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คือเขา มักกะไลถูกใจกะแชร์ครับผมสวัสดีครับ